Can be duff and calm on a cat. เฮียอะไรมีแต่ทองมีแต่เพชรเย็ดแรปย่างกากมึงอย่าเก๊กใช่มึงอาจจะหล่อแต่ว่ากระดอมึงองเล็กเย็ดแม่ลองเอาสไตล์พวกกูไปแอคเหมือนกับเฟรปาดเข้าเล่นในโค้งสุดท้ายเหมือนกับแซบทำรับป่าใสแว่นตกท่อเหมือนกับเอฟเปทถามเอซทั่วประเทศเขาบอกกู best of the best เช็กแรปเปอร์ไปมื่เป็นพันกูเห็นด้ชนกันพละวันและกูไม่สอนให้พวกที่สทำเป็นพยศเป็นเจ้าพลังทำไมถึงต้องให้สั่งให้สอนเพราะในสมองไม่ยอมจะจำว่าเรียวได้คอร์ดกัลัยฉลองให้พวกจ้องหอบมึงควรจะฟังกูแค่อยากกัดคุณพ่อคุนแม่้วกมอึง ขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีนเพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีนเพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีนเรื่องของเรื่องผมไม่กวนส้นตีนอยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีนข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีนไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีนเรามันเด็กบ้านๆเด็กกวน้นตีน เราไม่ดีอย่าทะลึง่งคยุยมึงอย่าเพิ่งไอเยดแม่เอาไว้เจอกันซึกซึ่งต่อหน้าล้คอยดูไอตอนกูบ้ามึงอย่าอึง้งพูดดีดด้วยแล้วทำเป็นขึ้นถาอดไอบ้ากันเด่นหน้าไปไกลๆหน่อยก็ดีไม่ต้องเจอกันบ่อยเพื่อนกินดูไม่ค่อยอร่อยเพื่อนรวยๆยถอยๆกูก็มีแต่ว่าไม่ยังก็ะมีใครเขาชวนไปต่อยแล้วก็ตี uh, ออาเราไม่ดีอย่าเพิ่งโควนซนตีนมีเรื่องให้ซีอย่าเพิ่งโควน้นตีนไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามากควน้นตีนพวกมคุจะเต้นกันแบบโควน เรไม่ดีอย่าพูดควรส้มตีนบ้าไม่มีสีอย่าพูดควรส้มตีนเด็กปากดีอย่าพูดควรส้มตีนในมาเตะปากทีได้หน้าส้นตีนใครเข้าก็รู้ว่ามึงไม่ค่อยจะไหวและไอเซลในสมองมึงก็ไม่ค่อยจะไหลต้องให้หมอคนที่สองวินิจฉัยที่มึงป่วยที่มึงหลอนหันหัวนอนไปทิศไหนหรือว่าเป็นเพราะชอบยอมแพ้เป็นนิสัยผมที่มันขั้นหัวไว้กันกาที่ไหนไม่เห็นต้องทำเป็นมาสือแล้วก็ไข่สนตาพายเอาไปแทงทอกถูแล้วก็ไถ่ y ่ a ไม่ไค่อยภาคเพียร์นะสิบเป็นเสียลงคำปล่อยแรปเนียนเนียนไปเยี่ยมเยียนคนดำ mm hmm. ไม่สะเทียนทรงธรรมเขาว่ากูเฮียแล้วเป็นคนดื้อคนรันพอเปิดให้วอดทำไมมีคนลงซ้ำไม่ต้องมีชื่อในชั้นแต่ว่ามีชื่ออยู่บนชั้นแรปเปอร์ออฟเดอะยีฉันพวกมึงกองไว้ตรงนั้น Yeah, That's true I never had a big hit I always wonder why you try to keep up with that shit Them big red b y your mama lipstick You should watch it c u t b e catch she had a big clit Accuse me and you should mind your business Did you have a minute I will tell you what it is Your dad l i v e and feeling great with t h i s bitch Because your mama pussy not that delicious กูมีอีกสิบกว่าชีวิตที่ต้องเลือกต่อให้กูลาให้กูลม้มแล้วก็เลือดเราไม่ฆ่ามันก็ฆ่าโลกมัน เลตุก็เยือกเลยเข้าใจธรรมชาติบางชีวิตก็ต้องเชือ่อแต่เกิดเป็นคนสีในสักมึงต้องเคลือบสร้างที่และฐานพอแค่ทิวไม่ต้องเชื่อประชาชนใช้ความเชื่อไม่ใช่เชือกรัฐบ,บ,บาหน้าส้นตีนให้พวกกูไม่ได้เลือกอารมณ์ไม่ดีอย่าพึ่งควรส้นตีนมีเรื่องให้สีอย่าพึ่งควรส้นตีนไม่ใช่เพื่อเล่นอย่ามาควรส้นตีนพวกกูจะเต้นกันแบบควรส้นตีนอารมณ์ไม่ดีอย่าพึ่งควรส้นตีนบ่าไม่มีสีอย่าพึ่งควรส้นตีนเด็กปากดีอย่าพึ่งควรส้นตีนไหนมาเตะปากทีได้หน้าส้นตีน